คณิตคิดสิจ๊ะ
กับครูโปโป้
มาแล้วค่ะ คณิตคิดสิจ๊ะกับคุณครูโปโป้นะคะ สวัสดีค่ะคุณครูโปโป้ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่นิตานะครับ สวัสดีผู้ปกครองทางบ้านรวมถึงน้องๆทุกท่านด้วยนะครับ
พร้อมมากๆตอนนี้นะสอดสายสายตาในโลกโซเชียลอันนั้นใช่หรือไม่ใช่อันนี้ชัวร์หรือไม่ชัวร์จะแวะมาถามคุณครูค่ะ
ครับผม แต่ว่าวันนี้เนี่ยก็น่าจะมานั่งเล่นเกมนิดนึงละกัน
โอ้พร้อมมากค่ะ
<laughs> เตรียมปากกานิดนึงนะครับ ปากกากระดาษนะ ปากกากระดาษอย่าลืมนะครับน้องๆ
ต้องใช้ไหมคะ
พี่นิตาจะไม่ใช้ก็ได้นะครับ
อ่ะได้ค่ะพี่นิตาจะลองทดสอบความสามารถดูค่ะ
อ่ะนะครับ ก็จริงๆวันนี้เนี่ยที่จะเอาเกมตัวนี้มาเล่นนะครับ ก็เป็นเกมเก่าที่เราเคยเล่นกันไปแล้วนะครับ บังเอิญว่าได้ไปทำกิจกรรมกับโรงเรียนนะครับ แล้วก็ได้เอาเกมนี้ไปให้น้องๆได้เล่นกันนะครับ
อืม
แรกๆน้องๆก็จะยังงงๆอยู่ว่าเอ๊ะมันคือเกมอะไรต้องทำยังไงแบบไหน แต่ว่าสิ่งที่ครูโปโป้ทึ่งมากเลยก็คือพอน้องๆเข้าใจหลักการเนี่ยเร็วมาก
ค่ะ
นะ <laughs> ในการทำในการคิดต่างๆเนี่ย เพราะนั้นพี่นิตาอย่าแพ้น้องๆนะ
พี่นิตารู้แล้ว Crack the Code เหรอคะ
อ่าใช่ครับนะ ก็เป็น Crack the Code นะครับ เป็นเกมที่เป็นการฝึกนะครับ ไม่ใช่เป็นแค่คณิตศาสตร์นะครับ ไม่ใช่เป็นแค่เกมที่เล่นสนุกสนานนะครับ แต่ว่าเป็นตัวที่ช่วยให้เราได้คิดวิเคราะห์นะครับ แล้วก็สังเคราะห์ข้อมูลออกมาด้วยนะครับ เพราะนั้นเกมนี้มันเป็นเกมที่ไม่ใช่ว่าแค่เล่นเฉยๆนะครับนะ เรายังได้ประโยชน์ทางอ้อมด้วยเช่นเดียวกัน
ซึ่งเอาจริงๆแล้วนะมันกลายเป็นว่าการที่เราฝึกคิดวิเคราะห์ได้เป็นสิ่งที่ดีมากๆและก็เป็นคุณสมบัติที่ดีของนักวิทยาศาสตร์ด้วยนะคะ
อ่าใช่ครับผมน้องๆคนไหนที่อยากเป็นนักวิทยาศาสตร์นะครับ หรือว่าอยากเป็นทางด้านวิศวะนะครับ หรือว่าคนที่ใช้พวกการคำนวณเยอะๆเนี่ยนะครับ ก็ควรจะฝึกการคิดวิเคราะห์ให้ดีนะครับ
ต้องเรียกว่าเรียนสายถ้าเป็นสมัยเรียนมัธยมอาจจะว่าสายวิทย์คณิตไหมคะครู
อ่าใช่ครับ เป็นสายวิทย์คณิตซึ่งเป็นพื้นฐานในการที่จะไปเรียนต่อยอดขึ้นไปอีก
อ่ะ สายศิลป์คำนวณก็ต้องเรียน ก็ต้องมีไว้เหมือนกัน
นะครับผม อ่ะโอเคครับนะ
ค่ะ
น้องๆเตรียมปากกากระดาษเรียบร้อยหรือยังเอ่ย
พร้อมค่ะ
พร้อมนี่คือพี่นิตาพร้อมใช่ไหม
พร้อมมากค่ะพี่นิตา
อ่ะโอเคครับ น้องๆพร้อมนะครับ เพราะนั้นเดี๋ยวเราจะมาเล่น Crack the Code กันนะ จำกติกาได้ไหมนะครับ ขอทวนกติกาสั้นๆนิดนึงนะครับ ก็จะมีตัวเลข ศูนย์ ถึงเลข เก้า นะครับ นะ แล้วก็จะมีเงื่อนไขมาให้นะครับ ก็คือในแต่ละเงื่อนไขเนี่ยจะมีตัวเลขให้สามตัว
ค่ะ
จะอยู่ถูกที่ถูกตำแหน่งหรือว่าถูกครับแต่ผิดตำแหน่งหรืออาจจะไม่อยู่ถูกตำแหน่งเลยก็ได้นะครับ หรือว่าเป็นผิดไปเลยก็ได้ก็แล้วแต่โจทย์ที่กำหนดมานะครับ แล้วก็เราก็เลือกให้ได้ว่าตัวเลขสามตัวนั้นนะที่เราจะถอดรหัสเนี่ยเป็นตัวเลขอะไร
ค่ะ
นะครับนะอันนี้ก็เอามาให้พี่ตาเล่นเลยนะครับตามที่ให้น้องๆได้เล่นกันนะมีสามเลเวลนะครับง่ายกลางแล้วก็ยาก
ค่ะ กลัวแพ้เด็กมาก
อ่ะโอเคครับลองดูเลเวลง่ายก่อนละกันนะครับอ่ะตัวเลขสามตัวนี้คือตัวเลขอะไรนะครับโดยมีเงื่อนไขตามนี้ครับเงื่อนไขแรกครับเลขสามเลขเก้าเลขแปดนะครับมีหนึ่งตัวที่อยู่ถูกที่แล้วก็ถูกตำแหน่ง
ค่ะ
นะครับพูดง่ายๆก็คือถูกหนึ่งตัวแล้วก็อยู่ถูกตำแหน่งด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะครับอ่ะเงื่อนไขต่อมาครับเลขเจ็ดเลขแปดเลขสามไม่มีตัวที่ถูกเลย
ค่ะ
นะอ่ะโอเคครับเงื่อนไขที่สามครับเลขสี่เลขเจ็ดเลขเก้านะมีหนึ่งตัวที่ถูกครับแต่อยู่ผิดตำแหน่ง
ค่ะ
นะแล้วก็เงื่อนไขสุดท้ายครับเลขห้าเลขสามเลขหนึ่งนะครับมีสองตัวที่ถูกแต่ผิดตำแหน่งครับ
อืม
นะครับอันนี้เลเวลหนึ่งเลเวลง่าย
พี่นิตาได้คำตอบแล้วค่ะ
นะ อ่าพี่นิตาเร็วมากเลย
หนึ่งเก้าห้าค่ะ
นะหนึ่งเก้าห้านะครับนะน้องๆได้คำตอบเดียวกันไหมเอ่ย
เป็นคำตอบที่
อ่า
ตึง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 
<laughs> ถูกต้องครับ
เย้
เห็นไหมเลเวลหนึ่งพี่นิตาฝึกมาตั้งเยอะแล้วใช่ไหมเพราะนั้นเลเวลหนึ่งถือว่าง่ายมาก
พี่นิตา ไม่ได้ใช้กระดาษ พี่นิตา แอบบอกพี่นิตาไม่ได้ใช้กระดาษปากกาเลย แต่เขียนในโทรศัพท์
<laughs> อ่ะโอเคถ้างั้นเดี๋ยวลองไปเลเวลสองดูละกันนะครับยากขึ้นมาอีกนิดนึงนะอ่ะลองดูนะครับเลขสามตัวนี้นะครับเป็นเลขอะไรนะครับโดยมีเงื่อนไขดังนี้นะครับเงื่อนไขแรกนะครับเลขห้าเลขสี่เลขแปดมีหนึ่งตัวที่ถูกแล้วก็อยู่ถูกตำแหน่งด้วยนะครับอ่ะเงื่อนไขต่อมานะครับเลขห้าเลขสามเลขศูนย์ไม่มีตัวที่ถูกเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เงื่อนไขต่อมาครับเลขเก้าเลขห้าเลขสองมีสองตัวที่ถูกครับแต่อยู่ผิดตำแหน่ง
อืม
เงื่อนไขต่อมาครับเลขแปดเลขศูนย์เลขหกมีหนึ่งตัวที่ถูกครับแต่อยู่ผิดตำแหน่ง
อื
แล้วก็เงื่อนไขสุดท้ายนะครับเลขหกเลขสี่
ม
เลขสองมีหนึ่งตัวที่ถูกแต่อยู่ผิดตำแหน่งครับ
ค่ะ
นะวันนั้นที่ไปเล่นกับน้องๆเนี่ยเลเวลกลางเนี่ยก็น้องๆใช้เวลาไม่นานครับแป๊บเดียวเอง
เนี่ยพอครูพูดหนูลืมเลยเนี่ย
<laughs>
เนี่ยเนี่ยลืมเลยลืมเลย
อ่า นะครับ เราต้องแกล้งแกล้งกวนพี่นิตานิดนึง พี่นิตาจะได้ตอบไม่ได้
กูหนูอะลืมเลยเห็นไหมเนี่ยอ๋อโอเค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 เอ่อหกสี่สองนี้คืออะไรนะคะ
หกสี่สองมีหนึ่งตัวที่ถูกแต่ผิดตำแหน่งครับ
อืม
นะมีทั้งหมดห้าเงื่อนไขนะครับ จะเห็นเลยว่าพอเป็นเลเวลที่ยากขึ้นมานะครับ เงื่อนไขเพิ่มขึ้นแล้วก็มันก็จะหาตัวเลขได้ยากขึ้น
สองสี่แปดไหมคะ
สอง สี่ แปด
ผิดแน่เลยอ่ะเหมือนต้องมีอะไรผิดสักอย่าง
<laughs> นะ เอาง่ายๆเลขสี่กับเลขแปดเนี่ย เงื่อนไขแรกบอกว่ามีแค่หนึ่งตัวที่ถูก
ค่ะก็เลยคิดว่าเป็นตัวที่ถูกคือสี่แล้วครูบอกว่ามีหนึ่งตัวที่ถูกแต่ผิดตำแหน่งเลยคิดว่าสองเอยโย เมื่อกี้เหมือนมันจำได้แล้วครูแล้วหนูลืมเนี่ย ครูขอหนูทวนอีกรอบหนึ่งได้ไหม
อ่ะโอเค
อ่ะห้าสี่แปดมีหนึ่งตัวที่ถูกถูกแล้วก็ถูกตำแหน่ง
อ่ะใช่
ห้าสามศูนย์ไม่มีตัวอะไรถูกเลย
ใช่
เก้าห้าสองคืออะไรคะ
มีสองตัวที่ถูกแต่อยู่ผิดตำแหน่ง
อ๋องั้นพี่นิตารู้ละ สองสี่เก้าค่ะ <laughs> เนี่ยครูหนูสะดุดแค่เนี้ยแหละ
ก็ก็ยังผิดอยู่
เอาจริงเหรอ
<laughs>
โอ๊ยเดี๋ยวนะเออ ครูบอกว่ามีสองตัวที่ถูกเก้าห้าสองคือมีสองตัวที่ถูกแต่ผิดตำแหน่ง
ใช่
ใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วแปดศูนย์หกอะคะ
มีหนึ่งตัวที่ถูกแต่ผิดตำแหน่ง
มีหนึ่งตัวที่ถูกแต่ผิดตำแหน่งเหรอคะแล้วหกสี่สองอะคะ
หนึ่งตัวที่ถูกแต่ผิดตำแหน่ง
หนึ่งตัวที่ถูกแต่ผิดตำแหน่ง
เอาละเอาละ
อ๋อ
พี่นิตา พี่นิตาเริ่มละ
อ้าวงง
พี่นิตาเริ่มงงละ น้องๆได้คำตอบหรือยังครับ
อืมอ๋อหรือจะไม่ใช่สี่เหรอคะเป็นแปดเหรอคะ
<laughs>
สองเก้าแปดเหรอคะ
สองเก้าแปดถูกต้อง
แค่เลเวลสองเองค่ะ
นะ เพราะนั้นมันจะไม่ได้คิดง่ายๆ คือ คือปัญหาของพี่นิตาก็คือว่าพี่นิตาไปจับจดว่าเลขสี่ต้องเป็นเลขที่ถูก
ใช่
ซึ่งพอเราไปจับจดผิดปุ๊บ คือผิดเลย
มันก็ผิดเลย
ใช่
เพราะว่าตอนห้าสี่แปดมีหนึ่งตัวที่ถูกทุกตำแหน่งก็คือว่ามันคือเลขแปดไม่ใช่เลขสี่
คือ คือพอพี่นิตาไปจับเลขสี่ปุ๊บเนี่ย แล้วพอไปดูเงื่อนไขสุดท้ายเนี่ย หก สี่ สอง เห็นไหม เลขสี่กับเลขสองมันมาอยู่คู่กัน แต่เขาบอกว่ามีถูกแค่หนึ่งตัว
เถอะ
อืม นะครับผม
ค่ะครูขอดูเลเวลสามตัวเองหน่อยเลเวลสองก็ตะดกสะดุดแล้ว
อ่ะ <laughs> อ่ะ โอเคนะครับ พี่นิตาอยากลองเลเวลสามนะครับ อ่ะ ลองดูครับ เลเวลสาม อ่ะ เลขสามตัวนี้นะครับ คือเลขอะไรนะ โดยมีเงื่อนไขตามนี้ครับ หก แปด สอง มีหนึ่งตัวที่ถูก และอยู่ถูกตำแหน่ง เงื่อนไขต่อมานะครับ หก สี่ ห้า มีหนึ่งตัวที่ถูกแต่อยู่ผิดตำแหน่ง เงื่อนไขต่อมาครับ สอง หนึ่ง หก มีสองตัวที่ถูกแต่ผิดตำแหน่ง เงื่อนไขต่อมาครับ เจ็ด สาม แปด ไม่มีตัวที่ถูก แล้วก็เงื่อนไขสุดท้ายครับ เจ็ด แปด หนึ่ง มีหนึ่งตัวที่ถูกแต่อยู่ผิดตำแหน่ง อ่ะ เพราะฉะนั้นเลขสามตัวนี้คือเลขอะไร
ครูบอกว่าหกแปดสองทำไมนะคะตัวแรก
นะครับ มีหนึ่งตัวที่ถูกแล้วก็อยู่ถูกตำแหน่ง
อ๋อค่ะ หกสี่ห้าคือ
หนึ่งตัวที่ถูกแต่ผิดตำแหน่งครับ
ค่ะอ่ะ สองหนึ่งหก
สองตัวที่ถูกแต่ผิดตำแหน่งครับ
ค่ะเจ็ดสามแปด
ไม่มีตัวที่ถูก
ไม่มีตัวที่ถูกเจ็ดสามแปดไม่มีตัวที่ถูกเจ็ดแปดหนึ่งอะคะ
มีหนึ่งตัวที่ถูกแต่อยู่ผิดตำแหน่งครับ
อ้าวแล้วอีกตัวหนึ่งคืออะไรอะ
<laughs> ติ๊กตอก ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
หนึ่งสองเก้าไหมคะ
ผิดครับ
หนึ่งเก้าสองถูกไหมคะ
ไม่ถูกครับ
อ้าว
พี่นิตาเอาเก้ามาจากไหนเนี่ย
อ้าว
คำใบ้ไม่มีเลขเก้าเลย
ก็
พี่นิตาแพ้แน่ๆ
อืมมีเลขหนึ่งเลขสองเลขสามเลขสี่เลขห้าเลขหกเลขเจ็ดเลขแปดครูค่ะเมื่อกี้ครูบอกอันไหนที่ว่าไม่ถูกเลยนะคะ
เจ็ดสามแปด
เจ็ดสามแปดไม่ถูกเลยหนึ่งหกสองค่ะ
หนึ่งหกสองผิดครับ
อ้าว <laughs> อ้าวครูครูบอกว่าสองหนึ่งหกมีสองตัวที่ถูกแต่ผิดตำแหน่งป่ะคะ
ใช่ แล้วพี่นิตาไปตอบหนึ่งหกสอง
อ๋อขอโท
มันก็ถูกแค่สองตัวสิครับ
ษ อ๋อ เออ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  เออเออ
พี่นิตายอมแพ้ไหม ยอมแพ้ไหม
หนึ่งสี่สองหรือหนึ่งห้าสองคะมีคำตอบที่ถูกไหม
อ่ะ เลือกสักตัวหนึ่งครับ
หนึ่งห้าสองค่ะ ผิดไหมอ่ะ
อ่ะ ถูกต้องครับ
เย้ โอ้โห
กว่าจะได้
กว่าจะได้สวัสดีค่ะ กว่าจะถูกมันมีความงงๆอยู่พอสมควรค่ะ
นะ เพราะนั้นจริงๆแล้วอ่ะ ก็คือความยากของตัวโจทย์เนี่ยก็คือเราต้องไล่ตัวเลขไปเรื่อยๆ แล้วก็ไล่ย้อนกลับไปด้วย ไล่ย้อนกลับไปด้วย
ค่ะ
นะครับ มันไม่ใช่ว่าแค่คิดปุ๊บแล้วก็ได้คำตอบเลย
อ
นะครับ อืย่างเช่น
ม
หกแปดสอง เนี่ยบอกว่าถูกหนึ่งตำแหน่งนะครับ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเป็นเลขอะไรนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ หกสี่ห้า ก็ถูกหนึ่งตำแหน่งแต่อยู่ผิดที่นะครับนะ
ค่ะ
เราก็ไม่รู้อีกว่าเป็นเลขอะไร แต่ว่าน่าจะชัดเจนแล้วว่าเลขหกเนี่ยไม่ใช่แน่นอน เพราะว่ามันเป็นเลขหกซ้ำที่เดิมนะครับ
ค่ะ
แล้วก็พอมาบอกว่า สองหนึ่งหก นะครับ ก็คือมีสองตัวที่ถูกแต่ผิดตำแหน่ง อ่ะ เมื่อกี้เราคิดว่าหกไม่ใช่ละ
หกไม่ถูก
ก็หนึ่งกับสองเนี่ยแน่นอนละ
ใช่อันเนี้ยที่พี่นิตาแน่แน่มั่นใจว่าหนึ่งกับสอง
นะครับ อ่ะ ปัญหาก็จะอยู่ว่าไอ้เลขอีกตัวหนึ่งเนี่ยมันคือเลขอะไร
พอพี่นิตามั่นใจว่าหนึ่งกับสองปุ๊บพี่นิตาเลยรู้ว่าตัวสองต้องอยู่ตำแหน่งที่สาม
อ่าใช่ครับมาจากเงื่อนไขแรก
ค่ะ
นะครับนะแล้วก็จริงๆถ้าไล่ไปที่เงื่อนไขสุดท้ายนะครับหนึ่งอยู่ตรงกลางไม่ถูกหนึ่งไปอยู่ข้างหลังไม่ถูกแสดงว่าหนึ่งก็ต้องอยู่ข้างหน้า
ใช่
เพราะนั้นจะสังเกตเลยว่าพี่นิตาเนี่ยหาเลขหนึ่งกับเลขสองได้ละแต่หาตัวที่อยู่ตรงกลางไม่ได้
ใช่
นะครับก็เลยไล่กว่าจะเจอ <laughs> นะครับผม
อืม ค่ะแต่พี่นิตาก็ตอบถูกวินาทีสุดท้ายน้องๆอาจจะถูกตั้งนานแล้วก็ได้ไม่แน่ใจเหมือนกัน
นะแต่จริงๆวันนั้นที่ไปเล่นกับน้องๆเนี่ยคือน้องตอบเร็วมากนะครับผมนะเร็วจนแบบตกใจเพราะว่าตัวเองอ่ะให้เวลาน้องสองนาที
ค่ะ ค่ะ
นะครับน้องๆคือพอโจทย์ขึ้นปุ๊บแป๊บเดียว
รีบวิ่งเลย
รีบวิ่งเลย
อาจจะเป็นเพราะมันมีกติกาว่าถ้าเกิดใครส่งก่อนเป็นคนแรกตอบถูกส่งก่อนได้คะแนน
อ่าใช่
แต่ต่อให้ตอบถูกแล้วส่งทีหลังก็ไม่ได้คะแนน
ใช่
ก็เลยทำให้เด็กๆคิดเร็วและเด็กๆที่คุณครูไปเจอนี่คือชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง
ใช่ครับผม
ค่ะ
นะครับก็
เก่งกว่าพี่นิตาอีกค่ะ
<laughs> นะครับก็เดี๋ยวไว้โอกาสหน้านะครับก็เดี๋ยวค่อยหาเกมมาเล่นกันอีกนะครับผม
เอาอีกเอาอีกเล่นเกมสนุกมากเลยค่ะครู
ครับผม
ทำให้รู้ว่าคิดวิเคราะห์แย่มากเลยค่ะ <laughs> วันนี้ขอบคุณคุณครูโปโป้มากๆเลยนะคะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คณิตคิดสิจ๊ะ
กับครูโปโป้